สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมออติสนะครับ ปี ศูนย์แปด เครื่องดีเล่มพร้อมชุดโอนนะครับ ภายนอกสวย เกียร์ออโต้ภายในสวยนะครับ รถอยู่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันครับ รอบคันโดยรวมสวยมากนะครับ สีสวยนะครับวันนี้ ภายในสวยเลย แอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ออโต้นะครับ ดูภายใน ภายในสวยมากนะครับ
นี่ดีฝากของไว้ให้ไอ้กินเด้อ
ครับ ภายในสวยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ น้ำมันล้วนครับคันนี้
เป็ดไม่เป็ดสิมาบ่
ทางท้ายสวยนะครับ
ไปหาเป็ดก่อนน้องบอก
สีสวยเลย
ข่อยว่ามีข่อยว่าหายแหล่แหล่มีให้
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องเงียบมาก เกียร์ออโต้ขับใช้งานปกตินะครับ ดูครับ แอร์เย็นครับ เกียร์ไม่หลุดไม่หอนนะครับ ไปไหน แอร์เปิดนิดเดียว
ขอบคุณที่ยังฮัก กัน
เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องครับ
ขอบคุณที่ยังบ่ลืม
เครื่องเงียบนะครับ เงียบเลย น้ำไม่ดันนะครับ น้ำวนปกติ เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องสวยเงียบๆเลย ใครสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า หก นะครับ เอกนะครับ รถอยู่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับผม ขอบคุณครับ